วันนี้ทีมสารคดีใต้ร่มพระบารมีเรามาพร้อมกับสายฝนค่ะอันสะท้อนถึงร่มพระบารมีของบ้านดงน้อยภายใต้กองทุนแม่ของแผ่นดินที่ได้ร่วมกันขับเคลื่อนแนวพระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสานต่อสร้างพัฒนาชุมชนจนบรรลุความสำเร็จทั้งในด้านการประกอบอาชีพการสืบสานวัฒนธรรมตลอดจนการป้องปรามปัญหายาเสพติดอย่างได้ผลค่ะเดี๋ยวเราจะไปชมกิจกรรมต่างๆเหล่านี้กันนะคะไปค่ะ
ที่สิบสองสิงหาวารมา ไทยทั้งชาติปลื้มเปรมเกษมศรี
ชาวไทยมีพระพุทธศาสนา มีศาสนาต่างๆที่สอนให้คนเป็นมนุษย์ที่ดี มีความนึกคิดที่ดีที่ถูกต้อง แต่พอยาเสพติดนี่เข้ามา ยาเสพติดนี่ทำให้มนุษย์กลายเป็นสัตว์ ปราศจากความคิดใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าก็ขอสนับสนุนในเจตนาอันสูงส่งของท่าน ที่จะพูดและช่วยกันต่อสู้เรื่องยาเสพติด ข้าพเจ้าชื่นชมในท่านทั้งหลายที่มีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะเทิดทูนชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป็นอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
ให้ทรงพระสำราญเจริญ
พระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสะท้อนถึงพระราชศรัทธาในพระพุทธศาสนาทรงยึดมั่นและใช้หลักพุทธธรรมในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจอีกทั้งยังทรงให้ความสำคัญกับความเจริญทางด้านจิตใจทรงปลูกความดีสามัคคีชุมชนด้วยโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินสามารถเอาชนะปัญหายาเสพติดด้วยจิตวิญญาณของความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ลูกไม่มีคำใดจะกล่าว
พุทธมณฑลแห่งอีสานพระธาตุนาดูน อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ศูนย์รวมพลังศรัทธา สร้างสังคมคุณธรรม ที่จังหวัดมหาสารคามประสบความสำเร็จ ในการสร้างชุมชนเข้มแข็งปลอดยาเสพติด โดยได้นำหลักการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ที่นำความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนามาเป็นพื้นฐาน ในการรวมพลังและขัดเกลาจิตใจคนในชุมชนให้เข้มแข็ง สอดคล้องกับมติทางสังคม ศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี ท้องถิ่น อันดีงาม ดังตัวอย่างความสำเร็จกองทุนแม่ของแผ่นดินที่บ้านดงน้อยนำพลังความสามัคคีต่อยอดความรักจากแม่ของแผ่นดินร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างได้ผล
ในปีที่ผ่านมาของจังหวัดได้ทำการประกวดแล้วเราได้ชนะเลิศศูนย์เรียนรู้ตัวนี้ได้รับโล่พระราชทานของสมเด็จพระเทพปีประจำปีห้าหกครับผมแล้วก็ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตัวนี้ศูนย์การศึกษานอกระบบ ก็มาผสมผสานกับคนในตำบลและเอาตัวนี้เป็นศูนย์คัดเกี่ยวกับเรื่องอาชีพทั้งเรื่องอาชีพการเพาะกบการทำเห็ดทำอะไรพวกนี้ทั้งหลายทั้งปวงก็จะเติมเต็มที่ตรงนี้ครับท่าน
ผมก็ในอำเภอนะครับก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนที่ตำบลพระธาตุนะครับที่บ้านดงน้อยเป็นประจำแล้วก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับความเข้มแข็งของท่านผู้นำท่านกำนันนะครับแล้วก็ทางแกนนำเนี่ยมีความสามัคคีนะครับแล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนกิจกรรมของกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับจนสามารถประสบความสำเร็จจนบ้าน ดงน้อยเนี่ยปัจจุบันไม่มีเยาวชนหรือผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลยครับ
ทางจังหวัดโดยทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเนี่ยนะครับท่านพัฒนาการอำเภอและทีมงานก็ ก็จะลงมาช่วยเสริม ให้ความรู้บทบาทในการพัฒนากองทุนแม่ของแผ่นดินของเราเนี่ยให้เติบโตยิ่งขึ้นนะครับมีภารกิจต่างๆเพราะฉะนั้นทั้งราชการเนี่ยนะพี่น้องประชาชนรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเราก็มาสนับสนุนซึ่งกันและกันนะ
และอีกหนึ่งความโดดเด่นของการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดงน้อย คือการได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากทางจังหวัดเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด รวมถึงปัญหาด้านการประกอบอาชีพตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงอันนำไปสู่ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันดังนั้นบ้านดงน้อยจึงได้มีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทบทวนการดำเนินการภายใต้ความช่วยเหลือของกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อให้คนในชุมชนเกิดจิตสำนึกร่วมกันแสดงความจงรักภักดีถวายรายชื่อครัวเรือนปลอดภัยยาเสพติดด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งพลังแห่งความสำเร็จนี้ตั้งอยู่บนรากฐานความรักความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์พัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงจนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย และที่เห็นอยู่นี้คือศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนเป็นสถานที่ศึกษาดูงานให้กับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ที่อยู่นะครับ คุณอำนวยลงบ่อนี้
ไปจนถึงเป็นแหล่งอาหารของชุมชนส่งผลให้สมาชิกในชุมชนอยู่ดีกินดีมีความสุขทุกครัวเรือนบนวิถีแห่งความพอเพียง
ตัวนี้แสดงว่าไม่ได้หรอก ตัวผู้
ขอขอบพระคุณกองทุนแม่และที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของประกอบอาชีพก็คือการเพาะเห็ดนะคะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเฮานี่ฮู้จักอดออมฮู้จักพอประมาณเนาะค่ะ จากคำของพ่อหลวงแล้วก็ สมเด็จพระราชินีเนาะค่ะ เพิ่นให้ ทุนของเฮามาเนาะค่ะเฮาก็คิดเห็นเดินทางสายกลางที่คำเพิ่นบอกเล่ามาเนาะค่ะ
ขอบคุณกองทุนแม่นะครับที่ให้เรามี น้ำหมักขี้หมูเพื่อลดต้นทุนในการผลิตนะครับ สุดยอด
ความเข้มแข็งกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดงน้อยยังมาจากการเห็นถึงความสำคัญของการรักษาไว้ซึ่งวิถีชีวิตแบบไทยๆคือเกื้อกูลกันดูแลสอดส่องคนในชุมชนดังคนในครอบครัวเดียวกันไปจนถึงการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นการทอผ้าสบายขิดสร้างเป็นสินค้าที่มีเอกลักษณ์ของชุมชน และจากการร่วมกันสืบสานวงดนตรีพื้นบ้านยังถือเป็นสื่อกลางเชื่อมร้อยความสามัคคีของชุมชนพลังพัฒนาชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินสมดั่งพระราชปณิธานในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงปลูกความดีคืนกำไรแก่แผ่นดิน
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
และวันนี้นะคะเราก็ได้ค้นพบหมู่บ้านต้นแบบของการดำเนินตามแนวพระราชดำริในองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการร่วมกันสานต่อศิลปวัฒนธรรมร่วมกันสร้างชุมชนเข้มแข็งเพื่อป้องปรามปัญหายาเสพติดและนี่คือเส้นทางแห่งพระราชดำริอันยิ่งใหญ่สร้างประโยชน์สุขให้กับประสบกนิกรชาวไทยห่างไกลยาเสพติดใต้ร่มพระบารมีกองทุนแม่ของแผ่นดินสวัสดีค่ะ